สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับคาบเรียนนี้นะคะก็จะเป็นคาบเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้เราจะมาศึกษากันเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะข้อที่1นะคะบรรยายลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังในกลุ่มต่างๆได้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องนี้แล้วลูกจะต้องบรรยายนะคะหรือว่าบอกลักษณะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังของแต่ละกลุ่มนะคะ2ก็คือยกตัวอย่างสัตว์มีกระดูกสันหลังในแต่ละกลุ่มได้ค่ะ สัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะคือสัตว์ที่มีลักษณะของกระดูกเรียงต่อกันเป็นข้อๆนะคะอยู่ภายในร่างกายทำหน้าที่เป็นแกนกลางของลำตัวทำให้ร่างกายเนี่ยคงรูปอยู่ได้ค่ะ เราจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังออกเป็น5ประเภทหรือ5กลุ่มนะคะ กลุ่มที่1ก็คือกลุ่มปลาค่ะกลุ่มปลาอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนะคะซึ่งมีอยู่ในน้ำจืดและอยู่ในน้ำเค็มค่ะ ลักษณะสำคัญของกลุ่มปลานะคะรูปร่างเรียวยาวนะคะลำตัวค่อนข้างแบนเพื่อให้มีลักษณะที่เหมาะสมในการเคลื่อนที่ในน้ำนะคะบางชนิดมีเกล็ดบางชนิดก็ไม่มีเกล็ดนะคะอุณหภูมิภายในร่างกายของปลานะคะจะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของน้ำนะคะดังนั้นเราจึงจัดว่าปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะปลาใช้ครีบนะคะและกล้ามเนื้อลำตัวในการว่ายน้ำและทรงตัวครีบของปลามีอยู่5ชนิดนะคะ นั่นก็คือครีบอกนะคะครีบท้องครีบหลังครีบก้นและครีบหางค่ะปลาจะหายใจโดยใช้เหงือกนะคะซึ่งเหงือกเนี่ยทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สในน้ำนะคะต่อไปเรามาดู ปลาชนิดของปลากันนะคะ ปลาส่วนใหญ่นะคะจะออกลูกเป็นไข่นะคะ1ก็เช่นม้าน้ำค่ะ2ปลาไหลนะคะ3ปลาเงินปลาทองค่ะ4ปลาดุกนะคะ5ปลาช่อนค่ะ6ปลาหมอนะคะปลาช่อนกับปลาหมอนะคะที่ลำตัวจะมีเกล็ดค่ะ7ปลานีออนค่ะ ต่อไปเรามาดูปลาที่ออกลูกเป็นตัวกันนะคะ เช่นปลาเข็มค่ะ ปลาสอดนะคะปลาหางนกยูงค่ะ เรามาดูปลากระดูกอ่อนนะคะปลากระดูกอ่อนมีอะไรบ้างเช่นปลาฉลามค่ะ ปลากระเบนนะคะ ปลาฉนากค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกลุ่มที่2นั่นก็คือกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะกลุ่มนี้ลูกๆต้องจินตนาการถึงกบนะคะพระเอกของกลุ่มนี้ก็คือเจ้าชายกบนะคะเรามาดูลักษณะสำคัญนะคะมันจะมีขา2คู่นะคะขาหลังจะยาวกว่าขาหน้าค่ะเพื่อใช้ในการกระโดดระหว่างนิ้วเท้านะคะจะมีพังผืดลำตัวของมันจะไม่มีขนไม่มีคอนะคะผิวหนังมีต่อมผลิตเมือกนะคะ จึงทำให้ผิวหนังของมันเนี่ยเปียกลื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ผิวหนังบางนะคะ ไม่มีเกล็ดตาของมันจะโปนแล้วก็กลมค่ะ มีอวัยวะรับเสียงนะคะ แต่ไม่มีรูหู มีจมูกอยู่ด้านบนปากนะคะ มีฟันซี่เล็กนะคะ ปากกว้าง ลิ้นมีสองแฉก มียางเหนียวที่ปลายลิ้นนะคะ เพื่อที่จะจับแมลง กลุ่มนี้นะคะจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะ ตอนที่เป็นตัวอ่อนนะคะ เราจะเรียกว่าลูกอ๊อดนะคะ ดังนั้นตอนที่เป็นลูกอ๊อดเนี่ยจะอาศัยอยู่ในน้ำจะเคลื่อนที่โดยใช้หางโบกไปมานะคะ แล้วก็จะหายใจด้วยเหงือกนะคะ แต่พอโตเต็มวัยนะคะ จะเคลื่อนที่โดยใช้ขาก็คือใช้ขาในการกระโดดนะคะ แล้วก็พอเป็นตัวเต็มวัยจะหายใจด้วยปอดและผิวหนังนะคะ ที่เปียกชื้นค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะของสัตว์กลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบกกันนะคะ 1 นั่นก็คือกบค่ะ 2 เขียดนะคะ 3 ปาดนั่นเองค่ะ 4 อึ่งอ่างนะคะ 5 คางคกค่ะ 6 จงโคร่งนะคะ จงโคร่งจะมีขนาดใหญ่กว่าคางคกค่ะ 7 ซาลาแมนเดอร์นะคะ หรือซาลามันเดอร์ค่ะ ต่อไปเรามาดูกลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มที่ 3 จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานค่ะ พวกเลื้อยนะคะ เราก็จะต้องจินตนาการถึงพวกงูนะคะ ต่อไปคลาน คลานเราก็จะนึกถึงพวกจิ้งจก พวกจระเข้ พวกจิ้งเหลน พวกตุ๊กแก พวกนี้นะคะ จะคลาน ต่อไปเรามาดูลักษณะสำคัญนะคะของสัตว์กลุ่มนี้นะคะ ผิวหนังหนาค่ะ มีเกล็ดแข็งและแห้งปกคลุมลำตัวนะคะ มีกระดองแข็งห่อหุ้มลำตัวและออกลูกเป็นไข่นะคะ พวกนี้เราจะจินตนาการถึงพวกเต่า พวกตะภาพน้ำนะคะ อุณหภูมิในร่างกายนะคะ จะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะ การเคลื่อนที่นะคะ พวกงูนะคะจะใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่นะคะ ใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อย ส่วนพวกเต่า พวกตุ๊กแก พวกจระเข้ พวกกิ้งก่า จิ้งจกนะคะ พวกนี้จะใช้ขาในการเคลื่อนที่ค่ะ การหายใจนะคะ จะหายใจโดยใช้ปอดนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ เช่น 1 นะคะ จิ้งจกค่ะ 2 จระเข้นะคะ 3 จิ้งเหลนค่ะ 4 งูนะคะ 5 ตุ๊กแกค่ะ 6 พวกเต่านะคะ 7 พวกตะภาพน้ำค่ะ 8 แย้ค่ะ 9 ตัวเงินตัวทองค่ะ ต่อไปนะคะ กลุ่มที่ 4 นะคะ กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มสัตว์ปีกนะคะ หรือว่ากลุ่มนกนะคะ สัตว์กลุ่มนี้นะคะ ขาคู่หน้านะคะ พัฒนาไปเป็นปีกนะคะ สัตว์กลุ่มนี้จะออกลูกเป็นไข่นะคะ มีทั้งบินได้และบินไม่ได้ค่ะ ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่บนบกนะคะ ลักษณะสำคัญนะคะ จะมีขาสองขานะคะ มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้า มีปีกหนึ่งคู่นะคะ รูปร่างเพรียวนะคะ ร่างกายเนี่ยจะปกคลุมด้วยขนเป็นแผงค่ะ ปากเป็นจะงอยแหลมนะคะ ไม่มีฟัน กระดูกเนี่ยทั่วร่างกายจะเป็นโพรงกลวงและเบา มีถุงลมติดกับปอดนะคะ เพื่อช่วยในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ อุณหภูมิในร่างกายจะคงที่ไม่เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมนะคะ ดังนั้นจึงจัดเป็นสัตว์เลือดอุ่นค่ะ การเคลื่อนที่นะคะจะเคลื่อนที่โดยการเดิน การกระโดด วิ่งหรือบินนะคะ บางชนิดสามารถว่ายน้ำได้นะคะ เช่นพวกเป็ด พวกห่าน พวกหงส์ พวกนกเป็ดน้ำนะคะ แล้วก็นกเพนกวิน การหายใจจะหายใจโดยการใช้ปอดนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะของกลุ่มสัตว์ปีกนะคะ 1 ก็คือนกแก้วค่ะ 2 นกพิราบนะคะ 3 นกเพนกวินค่ะ 4 นกกระจอกเทศนะคะ 5 เป็ดค่ะ 6 พวกไก่นะคะ 7 พวกห่านค่ะ 8 หงส์ค่ะ ต่อไปกลุ่มที่ 5 นะคะ กลุ่มที่ 5 ก็คือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลักษณะสำคัญนะคะ ตัวเมียจะมีต่อมน้ำนมนะคะ ไว้สำหรับเลี้ยงตัวอ่อนนะคะ มีขนแบบเส้นนะคะ ปกคลุมตามร่างกาย มีใบหูและรูหูนะคะ บางชนิดมีขานะคะ บางชนิดเปลี่ยนขาเป็นครีบนะคะ หรือว่าปีก อุณหภูมิร่างกายจะคงที่นะคะ จะไม่เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม ดังนั้นจึงจัดเป็นสัตว์เลือดอุ่นค่ะ การเคลื่อนที่นะคะ สัตว์กลุ่มนี้จะเคลื่อนที่โดยการเดิน การวิ่ง การกระโดดนะคะ บางชนิดก็ว่ายน้ำนะคะ การหายใจนะคะ หายใจโดยการใช้ปอดค่ะ สัตว์กลุ่มนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะออกลูกเป็นตัวนะคะ ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่บนบก มีบางชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ คือสุนัขค่ะ 2 พวกแมวนะคะ 3 ช้าง 4 วัวนะคะ 5 หมู 6 ลิงค่ะ 7 พวกแพะนะคะ พวกนี้จะอาศัยอยู่บนบกค่ะ ต่อไปเรามาดูพวกที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ เช่น วาฬค่ะ โลมา พยูนค่ะ พวกนี้อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ต่อไปเรามาดูพวกที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ พวกที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ มีอยู่2อย่างนั่นก็คือตุ่นปากเป็ดนะคะ และตัวกินมดค่ะ ต่อไป กลุ่มที่มี กระเป๋าหน้าท้องนะคะ กลุ่มที่มีกระเป๋าหน้าท้องนั่นก็มีจิงโจ้นะคะ หมีโคอาล่าค่ะ วัลลาบีค่ะ